โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราเพิ่งจะเข้าเซิร์ฟนะ ถามว่าสองก้อนนี้คืออะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกัน และก้อนนั้นคืออะไร ไม่รู้มัน spawn มาเองนะ <coughs> ก็เลยคิดว่าจะอยู่นี่ วันนี้เราจะมาทำชุดเกราะไอ้นั่นนะ ชุดเกราะอะไรวะ เดี๋ยวเราค้าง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  นี่ ทำได้แล้วนะ แต่กูมีดาบแล้วมันเป็นดาบแบบเทพมาก <coughs> ขั้นแรกเราต้องคับอันนี้ แล้วก็บล็อก สองบล็อก สี่ เจ็ดแปดเลย แปดบล็อกกูโคตรแพง และนี่ ตัดไปก่อนฮะ โอเค ครับกันเลย นี่มันจะอัพ วันนี้กูต้องได้ชุดเกราะอ่ะ กางเกงปกติ นี่ ใส่เพชร ปึ๊บ ของเต็ม ไม่เป็นไร เฮ้ย จำได้ว่ากูมี netherite ในตัวนี่แหละ หลุมอะไรมันมาอยู่นี่วะ กูฝังแบบ อ่ะ ทิ้งดินไว้ด้วย เออ เรามา craft pickaxe netherite กันเลย นี่เรามี netherite โต๊ะ <coughs> โต๊ะ โต๊ะ เนี่ย เออ มันเรียกว่า อะไรไม่รู้ วางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ติว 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 pickaxe งู โอเค อืม <coughs> อ๋อใช่ ครับของ ครับ <coughs> โอเค <coughs> ต่อไปก็เสื้อใช่ไหม เสื้อ เสื้อ เสื้อธรรมดา เสื้ออัพ และนี่ก็คือเสื้ออัพอีกอันหนึ่ง แล้วกู กูคาบถูกปะวะ โอ้ถูก ดูครับ ดูครับ ใส่แค่เสื้อ ต่อไปหมวก หมวกธรรมดา นี่ไง เฮ้เออ โอ้โห ใส่เสื้อกับหมวก <coughs> กางเกง อ่ะ กูเต็มแล้ว กูไปฆ่า Ender Dragon ได้เลย ถอดกางเกง ถอดหมวก แล้วมาใส่อันนี้ก็ได้ ก็เต็มเหมือนกัน แล้วถ้าใส่ มา รู้สึกว่าพร้อมไหมอืม เสียงโคตรดัง ดาบก็ damage แรงนะ ถามว่า damage เท่าไหร่สิบหก critical นัดเดียว รู้เลย เออ นั่นนะก็ในเทอไรผมได้สะสมไว้นะ เราไป จำได้นะ เราเคยมีของ โอเค นี่ไง ของโบราณโบราณ นี่ก็คือแร่ที่เรามี ซึ่งมันทำหาอะไรไม่ได้เลย มรกตจิ๋วมันทำอะไรได้บ้างวะ อยากลอง เพราะว่าหมดนี้ทำได้โคตรจะเยอะ เฮ้ย อันนี้สนใจ น่าจะเป็นแร่ อะไร ดาร์คคิมอะไรนี่แหละ damage แรงมาก สิบสาม กาก อันนี้ไม่ เฮ้ย อันนี้ดาบเพชร มรกต อ๋อ แล้วไอ้มรกตแตกมัน เฮ้ย อันนี้โล่ อันนี้โล่หิน โล่ทอง โล่ก้อนจิ๋ว ก้อนอะไร เราครับ อันนี้ดีกว่า น่าสนใจ ตอนนี้เราใช้โล่หินโง่ๆนะฮะ เนี่ย มันเป็นโล่หินแต่มันไม่แสดง เก็บไว้ในกล่อง ของกูแบบโคตรเยอะเลย อันไหนว่าจะเป็น โอเค เอาออกฮะ เอ้ย ธนูกูไม่จำเป็นแล้ว <coughs> pickaxe เอาสองอัน อันนี้โคตรเยอะเลยเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว เอามันไม่เหมือนกันเลย โอ้ <coughs> ลาวทินอีกแล้ว นี่ก็ชุดเกาะลาวทิน กูจะรวยชุดเกาะแล้วนะ เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย นี่ไง นี่คือแร่เหล็กใหญ่ฮะ เนี่ย กูมีกองนึงแล้วในแร่ลาวทิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า protection protection กูจะได้ protection สอง เพื่อ ไม่เปลืองพื้นที่นะฮะ มีท็อต มีอัน อันนี้โพ อันนี้ไว้ เอโดโบก็ไว้ อาหารน้อยชิบหาย แต่ก็ใช้ได้แหละ โอเค เอานี่มึงจะค่ำแล้วเว้ย พรุ่งนี้เราจะไปประจุนภัย โอ้จำได้แล้ว เพชร เพชรโคตรเยอะ เพชรมันทำอะไรได้วะ ครับบล็อกครับ อันนี้ ชุดเกาะ เรดเพชรโทเบีย สิบสอง เจ็ด เก้า อันนี้เยอะ โอ้คือมันอัพ อ่ะ อันนี้ก็มานี่ อันนี้ก็มานี่ โอ้เฮ้ย โลเพชรโทเบีย สนใจไหม บักคำแล้วคำแล้ว นอน โอเค กูมันต้องมีพวกบอส พวกอะไร โยเกียวตัน อย่ามาห้าวกับ วัด วัด อะไรวะ เฮ้ย เทนทีมาแต่ไหน เฮ้ย อ้าว ทำไมมีรอยระเบิด แล้วเมื่อกี้ ที เอ็น ที มาแต่ไหน แล้วทำไมตรงนี้มีรู กูชักงงแล้วสิ หรือว่าฟันแล้ว ก็ไม่นี่ เกมมันก็ค้างนิดนึง คนแกะงู แล้วเลยนี่ไงตรงที่ผมเห็น มันแบบอยู่ตรงนี้เลยแล้วกูก็เห็น เดินมาอีกทีก็เจอไอ้หนามมันนั่นแหละ โยชิป ชิป ชิปให้ เมื่อชิปให้แล้ว วันนี้เราจะไปนรกกันนะฮะ ใช่ เราต้องการลาวาซึ่ง กูไม่มี หรือกูจะฟาร์มอาหารแบบงู วิ่งไปก็เจอแกะ เจอตรงไหนก็วางตรงนั้นนะฮะ What ฆ่าแกะตัวหนึ่งได้ขนแกะสองอัน จะบ้าเหรอเกมมันบั๊ก แหลกแหลกแหลก เจ้าแกะ เกม ไม่มีลาวาเลยเออ โอเค มึงเจอมึงก็เจอง่ายนะ What ใช้ขวานเมื่อกี้ ตุ๊ดตีฟันไม่ถูกเว้ยน้อง ดาบพี่มันแรง ถ้านับเป็นหัวใจมัน มันจะ กี่หัวใจวะ สิบหกนะอู้ damage หกหัวใจเลยนะ โคตรแรง ชิคเก้นเหรอมึงอะ เฮ้ยก่อนลอยฟ้า สวย สับหมูไปทีหนึ่ง ใช่ปะ ใช่ฮะ ไม่ใช่วะ เหมือนจะเป็นสิ่งก่อสร้างโอ้ยกูแหลกแหลก นี่แล้วกูแหลกเลยนั่นไงมึง มึงมึงเอาอีกแล้ว อะไรวะ หรือ มันคือเหี้ยอะไร ใครรู้คอมเมนต์น่ะ เพราะว่าอะไรไม่รู้ กูไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆก็บูม กลายเป็นโก้คัน ตอนนี้เรากำลังวิ่งหาถ้ำฟรีอยู่นะ อ่าแล้วกูก็เจอดันเจียนดีๆแล้ว ได้เวลาฮีโร่ บอกแล้วมันจะสปอนมาเอง ใครไม่เชื่อนะมึงดูตึกนี้ไว้กูวิ่งผ่านแล้ว ไม่ละกูไม่เอา กูเกาะกูเต็มแล้ว นะโอ้โห <coughs> เฮ้ย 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 ตึกใหญ่เกินไปหรือเปล่าพี่ อุ๊ย ว้ายเดเด อาดีเดเด อาดีเดเด จุ๊บปั๊บ ตรงนี้มีกล่อง ในกล่องมีเหล็ก อะไรครับ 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 มึงเยอะจังวะ โอเคแต่กูมองไม่เห็นด้วยวุ้ยจุ๊บกูกูรู้แหละ กูรู้แล้วมันใช้ยังไง กดแช่ แล้วมันจะบึ้มเลย โอเค ขอบคุณมากข้าได้อาชีพใหม่แล้ว ทำลายล้างพวกมึงไง หยุดได้แล้วไอ้น้อง หยุดได้แล้ว กูรำคาญ แต่มันก็น่ารำคาญจริงนะ ไอ้อาวุธหานี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนครับ กูปักท็อตก่อนครับ แป๊บนึงครับ มาเลยครับ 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 อย่ากดแช่ อย่ากดแช่เด็ดขาด อ๋อ กูจำตึกนี้ได้แล้ว โอเค ฮ่าฮ่า กูไปแล้ว เอา มึงจะระเบิดแรงไปไหนวะ อ้าว แล้วกูขึ้นไง กูไม่น่าเล่นพี่เลนเลย เชี่ย ขวาน เอ่อ ไอเทมอะไรก็ได้ มาช่วยให้ข้าขึ้นได้ที โอ้ นี่ไงทางขึ้น อืม อย่าเยอะ อย่าเยอะครับ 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 อย่าเยอะ อย่าเยอะ อันนี้ก็ยิงกูจังเลย ยิงกูจัง โอเค อุ้ยทองกับเหล็กเพียบฮะ กระดูกขอ ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะเอาไปทำอะไร กูเหล็กทองฮะ กิ้ว ปลากลัวเลย มักปลอบ เศร้ากวนตีนกูได้แล้ว จุ๊บปั๊บ นี่เป็นไงราชาปลากัว มึงจะทำให้มันยากเพื่ออะไรวะ ฮะ Minecraft มึงจะทำให้มันยากเพื่อ แล้วตอนที่กูก็มองไม่เห็น ฮะ อยู่เนียนมากเลย กูไม่หลงกลมึงหรอก Minecraft Minecraft เป็นเกม ที่คนฉลาด ควรรู้ไว้ ว่า คนฉลาดเท่านั้นถึงจะรู้ มาดิครับ มาดิครับ สับหน้ามึงอ่ะ อือหือไปได้เว้ย ว้าว มอน monster มึงโคตรเยอะ โอ้โห ตก มีโอกาสตกด้วย ปักท็อตก่อนเลย ปัก เลิก มาเป็นแมงวันได้แล้วมั้ง โลกกูก็ไม่ได้เอามาอีก แล้วเปิดกล่องอย่าพึ่ง เด็กเป็ด ไอ้นี่กูยิงกูจังเลย กูจะตายอยู่แล้ว มาอีกแล้ว มึงอย่าให้กูใช้อันติระเบิดเวลานะ โอ้โห ดูมันยิงวิญญาณ มาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้ว กูไม่อยู่แล้ว โอเค ไม่ต้องสนใจมันนะฮะ เร็วเข้า เร็วเข้า มึง เซาดิ กูรำคาญ มึงดูอะไร โอ้ มึงยังยิงกูได้เนาะ ใคร กูมองไม่เห็น โอ้ มึงนี่เอง โอ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่า อย่าดิ้นครับ ฮึบ ไปได้แล้วมึงไง ไปแล้ว ตูม กูตาย เชียร์แล้ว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  โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงมาอีกมึงมาอีก มึงมาอีกนะมึงเนี่ย กูจะตาย เฮ้ย โอเค กูต้องพยายามขึ้นไป พวกเหี้ยนี่มัน โคตรจังไร เออ ไม่ ไม่ มึงอย่ายิงกู หยุด ให้มันยิงกูวะ โอ้โหมึง กูจะทำไงดีวะ กูลงไปก่อนละกัน กูไม่อยู่แล้ว บล็อกกูก็ไม่มีครับกระดูก ไปแล้ว กูไปแล้ว เอือ อ๋อมึงตอนค่ำนี่เอง โคตรโหดครับ กินน้ำแป๊บ มึงจะโหดไปไหนวะ เออไหนๆได้เหล็กกับทองอะไรพวกนี้มาแล้ว มึงอะไร อะไร อะไรครับอะไรครับอะไรครับ โอ้โห มึงคิดว่ามันเป็นของดีหรือไง ฮะ ของโง่ๆครับพี่น้อง อ่ารวมกันได้อันหนึ่งพอดี อะไร Unbreaking Efficiency ของโง่ๆครับ ขูดขีดไปฮะ ทิ้งฮะ โอ้โห โหดซิบหาย ตัวคราฟอยู่ไหน จะคราฟโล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  ชิว อันไหนดีเหล็กทอง ไดมอนด์ กูไม่เอาไดมอนด์ฮะกูเอาอันนี้ฮะ อืม ระดับ ระดับกูมันต้องแล้วนี่ ไม่ฮะ ไม่ฮะ ไม่ อ้าว เฮ้ย อ้าว มันทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย เนี่ย อ้าว เฮ้ย what what the heck เดี๋ยวมึงใช้อันนี้เลย คิว โอเค ใช่ มันใช้อันนี้เลย ตุ๊ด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 ข้าคืออัศวินรัตติกาล ข้าจะไปกำราบพวกเจ้า และพวกมึง อย่ามาห้าวกับกู มาเรามาลอง ผมจะถามท่านผู้ชมนะฮะว่า อะไรได้เยอะกว่ากัน อุ้ย หมูเผาเสร็จแล้ว ช่างแม่งเนี่ย กูไปถามแม่งเนี่ย คือจะถามว่าทำยังไงกูค่อยชนะ โล่ โล่แบบเทพเจ้าเลยนะ ดาบก็แบบ ดาบเทพเจ้า หรือว่ากดชิปเฉยๆก็ได้วะ บล็อกที่ผมจะเอานะจะเป็นบล็อก บล็อกอะไรดี อ่ะ แล้วกูก็ตกน้ำเยี่ยมมากเลย คิด คิด คิดแมวบล็อกนี้ บล็อกนี้มัน ล้วน และกูก็ไม่ได้เอาพวกมาด้วย รอบแรกว่าจะเอาบล็อกดินนะ หรือว่า คนแกะ เออ เอาคนแกะนี่แหละ สับไปตามทาง อ่ะ แล้วกูก็เจอคนแกะที่กูเพิ่งฆ่าแกะไปด้วย เยี่ยมฮะ อย่าบอกนะว่ากูเจอต้นไอ้นั่น ใช่ฮะ เราเจอรังผึ้งใหญ่ ใช่ฮะ กูเจอตึกใหญ่ ที่กูเพิ่งบึ้มไป ถามว่ามันจะใช่ได้ยังไง ดูรอยร้าวก่อนฮะ ถ้ามึงไม่เชื่อนะ โยแกะ สับแม่ง เกือบกูเกือบกดแช่แล้ว โอเค บล็อกรวบรวม บล็อกอะไรก็ช่างกูเตรียมหมดเลย มาดิมึงจะห้าวขนาดไหนเนี่ย มึงเจอดาบเทพเจ้าดิ กดแช่ทีเดียว ที เอ็น ที เสกออกมาได้ มันก็โหดพอแล้ว ไอ้แกะ ยืมเนื้อหนังมึงหน่อย มึงด้วย คลิปนี้ ฮ่า ใช่ไหมมันจะจบแบบละครไทย คลิปหน้าค่อยมาดู สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จบแบบละครไทยคลิปใหม่